นี้นะครับจะเป็นการทายผลฟุตบอลยูโรนะครับ 2020 สวิตเซอร์แลนด์ครับซึ่งสเปนกับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาเตะตอน 5 ทุ่มครับสมมติว่า สเปนกับสวิตครับสวิตเซอร์แลนด์ 5 ทุ่มนะครับที่เราทายเนี่ยคือคู่ที่ 2 ใช่ลุงแซมเนี่ยเขาจะเลือก ทีมไหนจะ 5 4 3 2 เยี่ยมนะครับซึ่งคู่นี้นะครับผอ.ครับ ที่ผ่านมาออสเตรียในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ2-1นะครับมาดูครับคืนนี้ระหว่าง2ทีมนี้
ต้องถือว่าวันนี้นะครับเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ในสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เราได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์เนี่ยให้สัตว์ใช้ประสาทสัมผัสของเขาเนี่ยนะครับในการ ดำรงชีวิตนะครับ เพื่อไม่ให้สัตว์นั้น มีความ เหงาว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็ ให้เขานั้นมีสุขภาพที่ดีนะครับ ก็ถือว่าและ อีกประการหนึ่งก็คือว่าในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นการ แข่งขันฟุตบอลยูโรนะครับ แล้วก็ เพื่อเป็นการ ทำให้ ลุงแซมนั้นได้ มีพฤติกรรมที่ น่าสนใจนะครับ ก็เลยเอา สิ่งที่เขาชอบนะครับ คือกระสอบป่าน ซ้ายหรือขวานะครับ แล้ว ด้านขวาของเรานั้นเป็นกระสอบป่านของ ทีมเบลเยียมนะครับ ลุงแซมจะเลือก ทีมไหน เดี๋ยวพวกเรามาลุ้นกันนะครับ ลองดูที่ว่า จะ เป็นไปตาม คาดการณ์หรือไม่อย่างไรนะครับ อย่าไปเชียร์อย่าไปเชียร์ เอาเลย
เอาละครับลุ้นกันนะฮะเดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับตอนนี้
น่ารักจังเลยลูก
ตอนนี้ลุงแซมกำลังเป็นทีมที่ชนะทีมไหนมีนักเตะที่เจ๋งกว่ากันนะครับลุงแซมนะ ให้เวลาคิด1 นาทีลุงแซมตอนนี้เริ่มคิดออกแล้วนะครับเอาละ นะครับตอนนี้คิดออกแล้วนะครับมาดูครับว่าลุงแซมจะเลือก
ทีม
ไหนนะฮะ
อ้าวเอาแล้ว
แซม เอาทีมไหน เอาแล้วครับตอนนี้ หยิบผืนไหนก่อนครับ
เออ
โอ้โห นี่แน่
เอาอาหารให้หน่อยอาหารให้หน่อย
ว่าเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์อีกอย่างหนึ่งนะครับผอ.เพราะว่าเขาได้เกิดการวิเคราะห์ครับ สมองเขาได้ทำงานครับ ว่าเขาจะเลือกนะครับ ระหว่าง กระสอบมี2ใบจะเลือกกระสอบใบไหนก่อนนะครับ
ก็เชียร์ทั้งสองทีมนะครับ แต่ จริงๆนะก็ เราจะเลือกทีมไหนแต่มันเลือกอยู่ในใจแล้วกัน
เสริมของพฤติกรรมของสัตว์ด้วยนะครับ เพราะว่า สมองเขาได้เกิดการกระบวนการวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ว่าเขาจะเลือกหยิบอันไหนนะครับ ซึ่งกระสอบเนี่ยความจริงแล้วกระสอบก็คือกระสอบนะครับ ก็มาอยู่สวนสัตว์เชียงใหม่ของเราก็เนิ่นนานมาแล้วนะครับ ตอนนี้อายุประมาณ 37 ปีแล้วบริเวณโหนกแก้มของเขานะครับ จะมีโหนกยื่นออกมายาวๆนะครับ นั่นคือลักษณะของอูรังอูตังเพศผู้นะฮะ แซมรับลูก <laughs> เดี๋ยวเขาเยอะแยะมากมายเลยไอ้วุฒิสวัสดีครับ เห็นไหมครับ เมื่อ เราให้เขาทำกิจกรรมปุ๊บนะครับ ก็จะต้องมีของรางวัลมอบให้เขานะครับ อาหารตามธรรมชาตินะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับมากเลยนะครับ สังเกตดูจากที่เขาดึงไม้ลงมาเมื่อกี้นะครับ แค่จับมือเดียวแล้วดึงนะครับใจนะครับว่าลิงตระกูล F พวกนี้ทำได้อยู่แล้วนะครับ รอลูกแบมือมา อ๊บ <laughs> ขยับหน่อยกระดูกขยับหน่อยกันเดี๋ยว แม่นๆนะครับพอว่าจ้านะครับเดี๋ยวครับ